เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามราตรี ดวงดาวน้อยใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนทำให้เรารู้ว่าโลกใบนี้เป็นดาวเคราะห์ดวงเล็กๆที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะซึ่งอยู่ภายในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกและห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งก็ช่างน่าสงสัยว่าท้องฟ้าที่เรามองเห็นนั้นคือภาพสะท้อนความเป็นจริงหรือเป็นเพียงภาพลวงตากันแน่ เป็นไปได้ไหมว่าโลกของเราหรือแม้แต่ห้วงจักรวาลทั้งหมดกำลังโคจรอยู่ภายในสิ่งลึกลับบางอย่างที่มีขนาดมหึมาและดำมืดจนเราไม่สามารถรับรู้ถึงมันได้ สมมุติฐานที่ว่าโลกและเอกภพอาจอยู่ในหลุมดำขนาดอภิมหามหึมานั้นมีการพูดคุยถกเถียงกันมานานพอสมควรโดยหลายคนจินตนาการว่าในอดีตกาลนานแสนนานมาแล้วโลกอาจเคยถูกหลุมดำยักษ์ใหญ่ดูดกลืนเข้าไปทั้งใบแต่ข้อสันนิษฐานนี้จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน หลุมดำเป็นวัตถุอวกาศที่น่าเกรงกลัวและมีมวลมหาศาลและความหนาแน่นเป็นอนันต์ที่ศูนย์กลางซึ่งก็คือภาวะเอกฐานที่ทำลายกฎของฟิสิกส์ลงทั้งหมดนอกจากนี้หลุมดำยังมีแรงโน้มถ่วงที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อทำให้เวลาถึงกับหยุดเดินที่ตรงขอบเขตของมัน